กราบสวัสดี ท่านผู้ชมทางบ้านและผู้ติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ อยู่กับเราตามเคยฟาร์มแกะมือใหม่ วันนี้ก็ สี่โมงเช้าแล้ว ก็ เห็นแกะเรากินอยู่ดี ก็เลยทำคลิปให้ท่านผู้ชม ได้รับชมกัน แล้วก็ จะให้ดูแกะ มี เอฟ ซี ถามว่า มีแกะราคาไหนบ้าง ก็เดี๋ยวจะบอกว่า แกะนางแกะแม่จะราคาไหน วันนี้ไม่มีอะไรมากครับเผยแพร่การเลี้ยงแกะไร่ทุ่งของฟาร์มแกะมือใหม่ ก็รับชมแกะ ของเรากินหญ้า ก็ หญ้าเขียว เนื่องจากโดนฝน ก็ แตกกอขึ้นมาใหม่ อยู่เราก็อยู่ทุ่งนาหญ้างาม คลิปที่เราได้ลงไว้ ก่อนๆ ให้ดูแกะเรา เจอหญ้าเขียวแล้ว แกไม่ค่อย เดินเท่าไหร่ จะกินอยู่ดีกว่า ไอ้พวกที่ วิ่งหรือว่าเดินนำหน้านี่ เห็นตัวไหนกิน อยู่ข้างหน้าก็อยากจะแซงเข้าไป ก็มีมีครับมีมีตัว ตัวเด่นเหมือนกัน เฮ้ มีตัวเด่นมีตัวเด่น ฝูงทุกฝูงต้องมีตัวเด่นอยู่ตัว ตัวสองตัวนี้ต้องมีแน่นอน เดี๋ยวผมจะให้ดู แกะนาง นาง ท้อง หรือว่านางนมลง หรือว่านางพึ่งทับหรือว่าแม่ แกะแต่ละไซส์ เราจะบอกเป็นราคา ถ้าอย่าง นางอย่างนี้ นางทับแล้ว ก็อยู่ประมาณ สามพันห้า เพราะว่า เขาหนา อย่างนางตัวนู้น ถัดกับขนไปน่ะ ตัวนั้นนางนมลง นมลง นมลงเห็นได้ชัดแล้วก็อยู่ประมาณ สี่พัน อย่างเป็นแม่แม่ไซส์นี้ก็อยู่ประมาณ สี่พันห้า อย่างถ้าอย่างไซส์ ใหญ่ๆ อย่างนี้ ห้าพัน แต่อย่างนู้นก็ แพงขึ้นมาหน่อยเพราะว่านู่นผมซื้อมาแพงนะครับแม่นู่นนะ ซื้อมาแพง เลี้ยงแรกๆ เจ็ดพันห้าถึงแปดพันเลยผมซื้อมา ไม่ได้ซื้อราคาถูกๆมานะครับ แกะราคานี่เขาเพิ่งมา drop ลง ในช่วง กลางๆปีที่แล้ว ต้นต้นปีนี่แพงนะครับแกะ แม่แกะอย่างไซส์อย่างเงี้ย ขั้นต่ำหกพัน หกพันห้าแน่นอน อย่างแม่ แม่นี้แม่ไซส์นี้ก็อยู่ประมาณสี่พันห้า สี่พัน สี่พันห้านี่เพราะว่า ขึ้นชื่อว่าเป็นแม่นี่ไม่ต่ำกว่าสี่พันห้า ห้าพันแน่นอน ก็อยู่ที่ ไซส์ อย่างนางตัวนี้ นางทับแล้วเหมือนกันก็อยู่ประมาณ สามพันห้า อย่างเป็นแม่ไซส์นี้ก็สี่พันห้า ขั้นต่ำ ถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นแม่แกะขั้นต่ำก็สี่พันห้า ให้ดู แกะ ให้ดูแกะของฟาร์มเรา กินหญ้าเขียว หรือว่าหญ้าแตกกอ เนื่องจากโดนฝน ก็ประมาณนี้ครับ เกษตรกรท่านใด อยากจะมาขอแบ่งก็ พอมีให้แบ่งครับ ไม่มากตัว สองตัวสามตัวนี่พอแบ่งไปได้อยู่ เราก็ เมื่อวานไม่ได้ปล่อยเนื่องจากทำเรื่อง กู้เงิน ทำเรื่องกู้เงิน อยากได้มาอีกสักก้อนนึงมาลงทุนกับเขา ซื้อแม่เพิ่ม ก็ ผมก็อยากให้ท่านผู้ชม ทางบ้าน กดไลค์กดติดตามผม กดติดตามฟาร์มแกะมือใหม่ของเราเยอะๆจะได้ประสบความสำเร็จกับการทำช่อง YouTube ก็ จะได้ไม่ต้องกู้ต้องยืมเขา หลาย มันก็จะ เพิ่มขึ้นมาเรื่อย ก็ฝากท่านผู้ชมทางบ้านกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อติดตาม ช่อง YouTube ฟาร์มแกะมือใหม่ของเรา และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเรามีกำลังใจตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ